最近の君の活躍は
เธอน่ะทำหน้าที่ได้ดีเกินคาดไปเยอะเลยนะ
目を見張るものがある。この短い間に
พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่านิวไทนั้นน่ะมีประโยชน์กับองค์กรของเราจริงๆ
チームを束ねるほどの存在になるとは、新型の面目躍如といったところだな。さて、
แล้วก็นะ
知っているかもしれないが、
โปรเจกต์เอจิสน่ะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เต็มทีแล้ว
エイジス計画が
เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นเอง
そろそろ最終段階に入りつつある。荒神の教育が我々を守り、
มันนั้นจะเป็นเกราะป้องกันอารากามิของมวลมนุษยชาติไปชั่วนิรันดร์เลยล่ะ
人類を新たな未来に導く運びに。それがやがて完成を迎える。
ความสำเร็จนั้นน่ะกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
実に喜ばしいことだ。
เราจะไม่ยอมให้มันผิดหวังเด็ดขาด
もう少しだ。
พวกเราเข้าใกล้มันแล้ว
あとしばらく
ฉันหวังว่าคุณจะทำงานให้กับเราและไว้วางใจเรานะคุณหัวหน้า
君たちの力を貸してくれ。来客だ。
เอาล่ะ วันนี้ฉันมีธุระนิดหน่อย
申し訳ないが、続きは後日にしよう。
ไว้มาคุยกันต่อทีหลังก็แล้วกันนะ
ともかく、君たちのさらなる働きに
ฉันคาดหวังในตัวคุณนะ
期待しているよ。
เราจะก้าวไปสู่อนาคตด้วยกัน
以上。
อนาคตที่สดใสน่ะ
下がりたまえ。
ลงแบบนี้แม่งไม่เคยมีเรื่องดีตอน <laughs> ไม่เคยมีเรื่องดีสักทีอ่ะ สวัสดีด็อกเตอร์
君は好奇心旺盛な方かな？
เธอน่ะเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นหรือเปล่านะ เอ้า <laughs> อะไรของด็อกเตอร์วะ เอ้า ทำแผ่นดิสข้อมูลตก อย่างนี้นี่เอง หมายถึงว่าเราจะไปเปิดดูหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ แต่เหมือนเหมือนด็อกเตอร์แบบจงใจส่งให้เราเปิดดูนะ
やあ、誰かと思えば、ヘイル。
แปลกใจจังเลยนะ ที่นายมาหาฉันเองน่ะซากากิ
ヨハン、あの子も飼い犬にしようというのか。
ฉันมาขัดจังหวะงานของนายงั้นเหรอ
何のことかな。
พูดอะไรอย่างนั้นเล่า
それより、
เราน่ะควรจะสนใจเรื่องผลประโยชน์ก่อนสิ
お願いしていた例の件だが、その後報告を受けた。
ว่าแต่นายยังไม่ส่งรายงานให้ฉันเลยนะ
ああ、特異点のことかい。
บางอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามที่หวังหรอกนะ
すまないがまだ手がかりはない。
そうか。
งั้นเหรอ
あれは計画の要だ。
นายก็รู้นะว่ามันสำคัญกับแผนงานของฉันน่ะ
引き続き頼む。
ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะที่ต้องทำ
君は君で探させているようじゃないか。
ไม่ใช้ฮันเตอร์คนอื่นไม่ได้เหรอ
そっちの方はどうなんだい？
เราไม่มีหนทางอื่นเหรอ
やはり相馬だけでは
มีแต่โซมะเท่านั้นแหละที่จะทำให้มันสำเร็จได้นะ
ままならないということ。
それであの子も手駒に引き込もうとしていた
เพราะงั้นถึงได้แต่งตั้งอีกคนนึงมาเป็นหัวหน้างั้นสินะ
というわけだね。
少しは言い方を考えてほしいな、博士。
นายนี่รู้ทันฉันตลอดเลยนะ
君はいつも通り
ซากากิจับตาดูให้ดีก็แล้วกันล่ะ
観察に徹していてくれればいい。
ああ、
อ่า ฉันจะคอยดูแล้วกัน
私にとって森羅万象は観察の対象さ。
จะดูให้สุดขอบจักรวาลไปเลย
だからこそ、
แต่ว่านั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันจะไม่ยอมเสียอะไรไปเป็นอันขาด
興味深い観察対象を無駄にしてほしくないだけだ。
จำไว้ด้วยล่ะ
ご忠告ありがとう、スターゴーズ。
ฉันจะรับฟังก็แล้วกันนะ ทีนี้ก็กลับไปทำงานต่อได้แล้ว
これから我々がなすことを
งานของนายน่ะ
見守っていてくれた。
ยังต้องเดินหน้าต่อไป มันคุยอะไรกันเนาะ มีรับลมคมใน
さて、
ทีนี้ล่ะ
どちらについてくれるかな、
จะจงรักภักดีต่อไปหรือเปล่ามะ
新米リーダー君。
คุณหัวหน้า เอาล่ะเปิดดูกันดีกว่า อะนี่มันแย่แล้ว เร็วเข้ารีบช่วยเหลือเขาเร็ว โอ้โหอะไรวะนะ
やはり生体への変色因子
คิดไว้แล้วเชียวมันต้องเป็นแบบนี้
難度が高いわね。
การฝัง Biot Factor ไปใน host ที่โตเต็มที่แล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอก
投与してもアポトーシスが誘導されづらいようだね。
ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่าเซลล์มันจะไม่ตายน่ะ
やはり胎児段階の投与が
ผลลัพธ์ที่มันทำได้สำเร็จก็มีแต่ตอนที่ฝังตัวอ่อนก่อนที่มันจะคลอดออกมาแต่เราก็เคยทดลองแค่กับหนูเท่านั้น
一番確実じゃないか。少なくともラットでは成功している。
どちらにせよ
พวกเราลองมามากพอแล้วล่ะ
人体での臨床試験が必要。
ถึงเวลาที่จะต้องทดสอบกับมนุษย์แล้ว
原理がわからないものを
มันจะไม่ขัดต่อหลักศีลธรรม
わからないまま使うアプローチすべてを否定するわけじゃないけど、ピーななじゅうさん変色因子の解明は恥。
เกินไปหน่อยหรือไง ตัวอย่างพี เจ็ดสิบสาม น่ะมีประสิทธิภาพมากพอที่เราจะลองนะแต่ว่า
今行うのはいかがなものかと。
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงล่ะ
一日じゅうまんにん近くが
เรารออีกต่อไปไม่ได้แล้ว
アラカミによって捕食されている状況で、
ผู้คนกำลังจะตายลงไปเรื่อยๆจากการคุกคามของอารากามิ
そんな悠長なことは言ってられない。
君がペッテンコーパのように
แล้วนายจะหาอาสาสมัครที่ไหนล่ะ
自分で試すのかい？
หรือจะฉีดใส่ตัวเองเหมือนคนก่อนหน้านี้
ああ、それが合理的であれば試すさ。
ถ้าแน่ใจว่ามันได้ผลฉันก็จะทำนะ
ヨハネス、私の、
โยฮันกับฉัน
私たちの子供に投与しましょう。
แล้วก็ลูกของฉันจะต้องทำมันได้แน่ๆ
本気か。
เอาจริงเหรอ
いくら君は発明からといって
โครงการนี้มันสำคัญก็จริงนะ แต่ว่าไอชา
私たちの子供を。
นั่นน่ะลูกของเรานะ
誰かが渡らなければいけない橋。
แล้วคนอื่นเขาจะยอมให้ทำกับลูกของเขางั้นเหรอ
それならば私たちが。
มันไม่มีทางอื่นแล้วล่ะ
しかし。
ถึงงั้นก็เถอะ
合理的だけど
ถึงมันจะใช้ได้ก็เถอะแต่ฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกนะ
賛成したくない。
生まれてくる子供たちに
ฉันตัดสินใจแล้วน่ะ
滅びゆく世界を見せるつもり。
เราจะไม่ยอมให้คนรุ่นหลังต้องมาทนกับพวกสัตว์ประหลาดนี้อีกแล้ว โห คิดหนักเลยว่ะ
私は支持しよう。
เอาอย่างนั้นก็ได้
両親ともに賛同。
เธอสองคนเอาจริงงั้นเหรอ
説得の余地はなさそうだ。
มันอาจจะยังมีทางอื่นเหลืออยู่ก็ได้นะ
ならば私は降ろさせてもらう。
แต่ถ้าพวกนายจะทำจริงๆแล้วก็
君たちとは方法論が違いすぎる。
ฉันคงร่วมด้วยไม่ได้หรอกนะ ซากากิ
私はどこまでもスターゲイ
ถึงฉันจะอยากทำก็เถอะ
星の観察者。
แต่เรื่องแบบนี้น่ะ มันเกินกว่าที่ฉันจะเข้าไปยุ่งแล้วล่ะนะ
君たちの重大な選択に介入するつもりはない。
เราคงต้องแยกจากกันแล้วล่ะ
私は私の方法で変色因子の研究を続ける。
ทางของเราน่ะมันสวนทางกันแล้ว
またどこかで交わることもある。
ฉันขอไปตามทางวิธีของฉันก็แล้วกัน
それじゃ失礼。
โชคดีแล้วกันนะเพื่อนๆของฉัน คือซากากิไม่เอาด้วยเว้ย ไม่อยากจะทดลองกับมนุษย์ แล้วก็มนุษย์ที่ว่าก็คือเป็นเพื่อนของซากากิด้วยนะ
気分はどうだ？
เธอเป็นไงบ้างเหรอ
うん、体調もいいし、
ก็กังวลนิดหน่อยแต่ก็โอเคนะ
早く生まれてきてね。
ฉันชักจะรอไม่ไหวแล้วล่ะ
榊は？
แล้วซากากิล่ะ
安産のお守りが送られてきたが、
เขาส่งเครื่องรางมาให้นะแล้วก็ขอให้เธอปลอดภัย
音信不通のまま。
そそう。
งั้นเหรอ
私たちが計画を強行したのを
เขาจะต้องโกรธฉันแน่ๆเลยอะ
まだ怒っ
แต่หวังว่าเขาจะเข้าใจนะว่าฉันก็ทำไปเพื่อเขาเหมือนกัน อย่ากังวลเลย
触るぞ。
มันจะไม่ดีกับเธอด้วยนะ
そのお守りはあなたが持っていてちょうだい。
เครื่องรางนั่นน่ะขอฉันเก็บไว้ได้ไหม
明日はよろしくね。
มัน มันหวังว่ามันจะช่วยให้พวกเราปลอดภัยนะ นี่คือทดลองไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
やあペイラー、
สวัสดีซากากิ
久しぶりだね。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
あの忌まわしい事件の後、
โปรเจกต์มานาแกรมน่ะถูกระงับ
君もご存知の通り、
ชั่วคราวไปแล้วล่ะ
マーナガルム計画は
หลังจากการติดหลังจากการตัดสินใจในครั้งนั้น
事実上凍結された。あの事故で生き残ったのは、
แต่ว่าเขาก็รอดมาได้นะ
生まれながらにして変色因子を持った
โซมะน่ะ เขาได้เกิดขึ้นมาแล้ว ก่อนที่โครงการจะถูกระงับไป
君からもらった安山のお守りを持っていた
ต้องขอบคุณเครื่องรางของนายแหละนะซากากิ
私。君が作った
ใครจะรู้ว่าเทคโนโลยีมันจะพัฒนาไปถึงไหน
あのお守りの技術、今や人間を荒神から守る
สิ่งนี้น่ะจะช่วยผู้คนได้มากเท่าไหร่
対荒神装甲壁になる。
โซมะเป็นลูกของไอ้นี่เหรอเนี่ย
科学者として
นายน่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์มากกว่าฉันอีกนะ
君にはかなわないと痛感した。おそらく君は
ฉันคิดว่า
こうなることを予見していたのだ。
นายคงจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
安心してくれ。
แต่ว่า ฉันน่ะไม่เคยโทษนายเลยนะ
君を責めるために
ไม่เคยที่จะโทษนายเลยสักครั้งเดียว
このメールを送っているわけではない。近々私は
เมื่อไม่นานมานี้น่ะ
フェンリル極東支部の支部長に任命する。
ฉันได้ถูกเลื่อนขั้นให้เป็นผู้อำนวยการของเฟนริวสาขาตะวันออกไกล
そこで再び君の力を貸してほしい。
และฉันอยากให้นายเข้ามาร่วมงานด้วย
報酬は研究のための十分な費用と
ฉันจะให้นายดูแลโครงการของ God Eater
人気使い
และมีเงินทุน
ゴッドイーターにまつわる
มีเทคโนโลยีพร้อมให้นายใช้ทั้งหมด
すべての開発統括だ。そうだ、
แล้วก็
君に息子を紹介していなかった。
นายยังไม่เคยเจอลูกของฉันเลยใช่ไหมล่ะ
まあ
ฉันคิดถึงนายนะเพื่อนของฉัน
そういうわけで近々挨拶に行くよ。
บอกว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ล่ะ
それでは失礼。
โซมะเป็นลูกของไอชาแล้วก็ผู้อำนวยการเหรอเนี่ย ถ้าเจอแผ่นดิสนี้โปรดเอาไปคืนที่ดอกเตอร์ซากากิ และอย่าแอบดูข้อมูล <laughs> เปิดดูแล้วอ่ะ เปิดดูแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรมั้ง <laughs> ถือว่าแล้ว เปิดดูแล้วก็แล้วกันไป มีอะไรให้ผมทำบ้าง สลีป อะไรอะ ลิงลมเหรอ น่าจะใช่ อ่า เอาโซเหมือนเดิม เอาโซมะ ซากุยะ แล้วก็อาริซาไป เอามาช่วยกันทำ damage เพื่อความไวในการจบ quest Let's go ไปเลย กัวตะในอยู่เฝ้าฐานไปก่อนนะ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่รู้ตัวเลยเนี่ย <laughs> อื้อยิงหน่อยยิงหน่อย <laughs> อื้ออื้ออื้อเรียบร้อย ง่ำ มาแล้วมาแล้ว ง่ำหน่อยง่ำ เฮ้ยหมุนหมุน หมุนหมุนติ้วหมุนติ้ว หมุนติ้วง่ำก่อนอีกทีหนึ่ง อื้อมามา เอาให้เต็มเอาให้เต็ม อื้อเอาให้เต็มมา สับเอ้ยเดี๋ยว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  อื้ออื้ออื้อล่วง อื้ออื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหตัวตัวนี้มาตัวยุ่งมาตัวยุ่งมาจัดการตัวยุ่งก่อน เฮ้ยหมุนหมุนจัดการตัวยุ่งก่อน ไม่โดน อื้อเอาเป็นปืนอ่ะ อื้อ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  โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายด้วย ฟันต่อเอาล้มล้ม ล้มรีบซ้ำอืมอืมอืมโอเค งาม ถอยอะถอยอะอันตรายเหลือเกิน อื้อเอาไปเลยโอ้โหไม่เข้าต้องยิงให้อะไรเอาให้โซมะอลิซ่าโซมะอลิซ่าโซมะ เอาไปเอาไปกิน โอ้โหหมด <laughs> เปลี่ยนกระสุนแล้วยิงได้นิดเดียวไงแต่ว่ายิงแรงขึ้นเยอะเลยนะ อื้อ หมุนโอเค ถือว่ายังจำได้ อ้าวเรียบร้อยล้มล้ม อื้อสี่ร้อยยี่สิบ เออหือ ขออีกทีขออีกที อื้อ ขออีกทีขออีกที อื้อโอ้ แปดสิบกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ หรือว่ามีตัวมายุ่งง่ำก่อนง่ำก่อนจะหมดจะหมด จะหมดจะหมด อือเติมเต็มความอร่อยเฮ้ยหมุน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  ชาร์จ สับเข้าไปกลางหน้าเจ็ดร้อยเอาอีกทีขออีกทีขออีกที อื้อหมุนเอาไม่หมุนไปแค่พุ่ง ขออีกทีอือห้าร้อยนิ่มๆ โอ้มันหนี มันหนีไปแล้ว ลองง่ำลองง่ำลองง่ำ งด ง่ำ ล่วงถึงกับล่วง อือห้าร้อย อือเอ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน <laughs> กำลังชาร์จฟัน อือสับลง เฮ้ย หนึ่งโอ้ยเป็นร้อยอยู่ฟันขาเป็นร้อยอยู่ โอ้ฟันหลังไม่เข้าเก้งเก้งเก้งเลยเฮ้ยโหมาเมื่อไหร่เนี่ยพี่ มาเมื่อไหร่เนี่ยพี่ เอานี่ก่อนอืมเกือบโดน โหมันมันรู้มันรู้มันรู้ไอหมอนี่มันรู้มันช่ำอะไรเก็บเก็บลูกน้องก่อน อื้ออื้ออื้อถอยถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออก ชาร์จอื้อเรียบร้อยเก็บลูกน้องได้ละ เหลือตัวเหลือตัวหัวหน้าเหลือตัวหัวหน้า งำก่อนเก็บหลอดกันหลอดจะหมดหลอดจะหมด ขออีกทีขออีกที อือขออีกทีขออีกทีไหนก็ขอละขออีกทีอืมสุดยอด หนึ่งสองสามงัดอือ หันหน้ามาเฮ้ยมันมันไอ้นี่แล้ว มัน berserk แล้วอือหกร้อย โอ้โหไม่โดน เฮ้ยโอ้โหล้มล้มงัดงัด งัด งัด <laughs> หลังมันแตกกันนี่หว่าแตกเมื่อไหร่วะเนี่ย เฮ้ยหมุนว่าแล้วเชียวดีนะถอยก่อน อืมเอาเอาติดติดติด งัดอือ งัดอือ infinity combo infinity combo ดาบใหญ่ อืออืออือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ infinity ละ <laughs> ชีวิตจะหาไม่เอา อ่า เฮ้ยเอาไอ้โอ้โหกินผิดอันบ้าไอ้เปลือง อ่า เปลี่ยนเอาไปเลยลิซ่า สามครั้งสามครั้งเออขั้นสามโอเค ยิงเหรอยิงแข่งเหรอยิงแข่งเหรอยิงแข่งเหรอ <laughs> อือ งาม งามอีกทีหนึ่ง นะเธอตามตาม โอ้มันโดดไปอีกแล้ว ตามยากไปด้วย ไอ้ไหนกระโดดง่ามกระโดดง่าม โอ้โหมันยิงมันยิงใส่ตัวเองมันยิงใส่ตัวเองไอ้หมอนี่มันพีชีพ พลีชีพเหรอพีชีพเหรอ เอาไปที โอ้ยตายก่อนว่าเอ้ย <laughs> อุตส่าห์จะชาร์จแบบจบเท่ๆ
単刀直入に行こう。
วันนี้น่ะฉันค่อนข้างจะยุ่งนะ
話とは？
มีอะไรงั้นเหรอ
最後の確認。
ฉันแค่อยากจะแน่ใจน่ะ ว่า
考え直すつもりはないのかい？
นายจะไม่เปลี่ยนใจ
計画は最終の段階に近づきつつある。もう止められんよ。
เรามาไกลจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ เราไม่สามารถหยุดได้แล้วล่ะ
そうか。
งั้นเหรอ
じゃあ君にいい知らせ。
ที่จริงฉันมีข่าวที่จะมาแจ้งนะ
民間からのタレコミなんだけど、
มีพลเรือนแจ้งมาที่ทำงานของฉัน
これまでにない強力なオラクル結合を持ったコアが
ว่าที่อังกฤษอ่ะมีการค้นพบคอของ Oracle Cell ที่มีพลังที่ไม่เคยเจอมาก่อน
旧イングランド地域で 見つかったらしいんだ。特異点か。
จริงเหรอ
それはまだわからない。
ฉันไม่แน่ใจนะแต่ว่าเชื่อถือได้อยู่
だけどあそこは本部の直轄地域だ。
ฉันไม่สามารถเข้าถึงมันได้เพราะว่ามันอยู่ในขอบเขตของสำนักงานใหญ่ฉันไม่มีอำนาจมากพอ
私でもなかなか手が出せなくてね。
わかった。
ขอบใจมากนะสกากิ
しばらくの間、
เดี๋ยวที่เหลือฉันจะจัดการเอง
ヨーロッパに飛ぶ。
ฉันขอฝากนายจัดการที่นี่แทนฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
留守を預かってもらえるかな。
了解。
โอเค
まあいつも通り
แต่ว่าฉันจะทำการวิจัยต่อไปนะเพราะว่าข่าวนี้น่ะมันก็หยุดความอยากรู้อยากเห็นของฉันไม่ได้เหมือนกัน
私は私の研究を続けさせてもらうだけさ。
หมายถึงผู้อำนวยการจะไม่อยู่เหรอเนี่ย
そう。
สุดท้ายแล้ว
研究の障害は少ない方がいい。
เราก็ต้องกำจัดอุปสรรคต่อการวิจัยเพื่อมนุษยชาติเอ้าแผนของด็อกเตอร์เหรอเนี่ย